วันนี้เรามาอยุธยานะครับผม เรามา ซื้อกุ้งนะ อยู่หน้าตรงข้ามพระตำหนัก สิริยาลัยนะครับผม เดี๋ยวเรามา test กุ้งอยู่เรามา test กุ้งอยู่ มีสแกนนะโอเค นี่กุ้งเรา สั่งที่550 บาทนะครับผม นะเขาเผาเสร็จแล้วก็มีน้ำจิ้มให้ฟรี1ชุดนะ ถ้าเอาเพิ่มคือชุดละ20 บาทนะครับผม นะเดี๋ยวเราลองมานั่งกินดู แต่กุ้งเผามันอร่อยอยู่แล้วนะครับผม เขาเผาเขาก็จะเผาไฟแรงอะเนาะ ตรงข้ามพระตำหนักนี่นะฮะเลี้ยวเข้ามาเนาะ search ได้เลยอยู่ตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน กุ้งเผายังไงก็อร่อยอยู่แล้วนะครับผมอยู่ที่น้ำจิ้มละ เดี๋ยวขอชมหน่อย เปิดชมหน่อย เดี๋ยวเราพอดกันดีกว่า โอเคหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้คือ8ตัวโลนะ8ตัวโลนี่เราซื้อมาครึ่งโลนะครับมีน้ำจิ้มให้1อันนี่น้ำจิ้มเป็นงี้ นะครับผมนี่น้ำจิ้มนะครับ1กล่องถ้าเอาเพิ่มคิด20 บาทนะครับ โอเค เริ่มชิมได้ เอานะ โอเคเราแกะกุ้งแล้วนะ ดูหัวมันไหม เพื่อน ยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะ โอ้ย นี่ครับ เอานะระบินะ เนี่ยคนเขาเผากุ้งเป็นอ่ะเขาต้องเผาแบบไฟแรงๆแล้วน้ำจะต้องอยู่อย่างเงี้ยถึงจะอร่อย อ่ะเราลองชิมดูนะ น้ำจิ้มเขาเป็นไง โอเคเดี๋ยวลองก่อนเลยนะ น้ำจิ้ม ต้องมาวิ เอานะเข้านะ อร่อยอยู่แล้วเพราะว่า กุ้งเผายังไงก็อร่อยโอเคผ่าน เดี๋ยวคิว2กินต่อได้เลยบ๊ายบาย
ต่อไปนะ
ต่อเพราะเลยจบเลย